สวัสดีครับ อยู่กับรายการ Dtv Game Show นะฮะและอยู่กับผมมิสเตอร์ดีเช่นเคย
I think there's an old tunnel through here. Maybe we can get out that way.
เราก็มาอยู่กับ DMC Devil May Cry part ที่
They're breaking in.
12 นะฮะ
I've got an idea.
จากความเดิน ตามที่แล้วตอนที่แล้วเนี่ย
I'm stuck in limbo. I can't stop them from here.
ถ้าจำไม่ผิด โอ้ไม่ได้เล่นนานนะ
Yes, you can. I spray,
อะไรวนเวียนไปหมด แล้วเนี่ย
you bring the roof down.
นี่
There, now pull it.
ถ้าจำไม่ผิดนี่หน่วยสวาทจะมาบุกที่ฐานทัพ The Order นะฮะ
Do it again. Quick, the girl's in there!
แล้วก็เราก็ต้องเข้ามาช่วย ใช่
Same again. Hurry.
เนี่ยหน่วยสวาท แล้วทำไมเคสอยู่ คนเดียวเนี่ย
You okay?
Yeah.
ไป
Come on.
ลุยต่อ โอเค come on มาต่อ มา
Let's go.
หน่วยสวาทก็จะมาไอ้นี่ก็อ้าวเร็วๆสิ ดึงออก โหแม่งดึงแรงจริง
Do you know where this goes?
รู้สึกเราอันนี้เรากำลังจะเป็นแบบ
I know this place like the back of my hand.
อยู่ในมิติของมนุษย์ปกตินะครับ ไม่ได้แบบไปในมิติที่แบบ ที่ต่อสู้กับปีศาจที่เห็นปีศาจอะไรพวกเนี้ย มันเราชื่อเคสอยู่เนาะ
Come on.
Come on ไปเลย มาแล้วแล้วกวักมือเรียกใครฮะเมื่อกี้ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้กระโดดได้ เดินได้วิ่งได้ ฟันจมติงตีอะไรไม่ได้เลย เร็วเปิด วิ่งเข้าไปเลย โอ้โหระเบิด
Hide!
ตรงนี้ก็มา ซ่อนเร็วๆ
Stay there. I don't think he saw you.
อันนี้เราต้องทำไงเนี่ย
Shit! Cat, stay very still.
โอ้โห
Leave it! The girl's up ahead! We need to move!
ไม่เห็นเหรอ ยิงดิ นี่ไม่เห็นจริงเหรอเนี่ย
Let's go.
โอเค ไป ไม่เห็นก็ไม่เห็น เนาะใน เรื่องเราก็ไปอยู่อะไรเขาไม่ได้
You okay, Cat?
Yeah,
โอเคไหมเคส
I'm okay.
ฉันโอเค ไม่ห่วงหรอกนะ <coughs> เดินไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่จะถึง รู้สึก ช่วงใกล้ๆนี้น่าจะได้ปืนใหม่แล้วนะครับ นอกจากอีโบนี่อีโวลี่นี่จะมีอีก2กระบอก ไปอะไรไม่รู้นะต้องคอยดูกันต่อไป เฮ้ย อะไรอ่ะ ค่อยๆเดินไป ถ้าทำไม The Order มันกว้างจังวะเนี่ย เป็นอุโมงค์มั้งน่าจะเป็นอุโมงค์ <coughs> save แล้ว เฮ้ย อันนี้มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวมันก็คงต้องมีแหละ โห นี่โดนจับ อ้าว โอ้โห ฆ่าเลยเห รอ
Get out of sight! He's running! Get him! No!
ว้า
Quick! Get in that room and hide!
เข้าไปที่ห้องแล้วซ่อนตัวซะ โอ้โห ยังซ้ำ มันต้องซ้ำเนี่ย อะไรวะ โห ดูซ่อน
Damn it! He's coming in!
Damn it
What are you doing? Stay hidden.
นี่กูต้องไปไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ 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 สเปรย์นี่ก็แบบเยอะจริงๆ
I've got the girl. I've got you, motherfucker.
โดน ครับ
Good work.
Come on. It's this way.
คือ มันพวกหน่วยสวัสดิ์มันคงจะเห็นแบบ
They have to kill everyone.
We're terrorists, remember?
อยู่ดีๆกล่องมันก็ถล่มลงมาเองมันก็ล้มลงมา เองนะฮะ
Those were my friends. I feel sick.
They'll pay for this. But right now, we've got to find Virgil.
เพราะว่า มันยังไงอะ คือเราอยู่มิติหนึ่งอะ คือเขาไม่เห็นอะ พวก มนุษย์ธรรมดาไม่เห็นนอกจากพวกที่มีอะไรนี่แหละ
Through here.
อย่างเคสเวอร์จิลอย่างเงี้ยจะเห็น แล้วเราก็ยังเล่นต่อไปครับ เร็วๆ เดินช้าวิ่งช้าจังวะฮะ เปิดแล้ว ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย ต้องรอเคสวิ่งมา แล้วเวอร์จิลไปไหนฮะ อ๋อ อยู่ข้างหลังห้อง ยาวเลย โอ้โห นี่มันวิหารเลยเนี่ย
Dante. Virgil's trapped in limbo. He's in trouble.
โห ดูเวอร์จิลติดกันดักเหรอ เอ้ย เฮ้ยยู
Dante, are you crazy? What are you doing here?
ดันเต้ นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ อ๋อ เวลามันไอ้นี่มาเราสามารถฟันเบสมันได้ครับ เป็นไง อ้าว วิ่งสิ โดน โดน เอ้ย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  มา โอ้โห เอาไปกิน อะไรวะ มา มันต่อเรื่อยๆครับ ยิงก็ไม่ตายหรอก นี่แหละ มันจะโดนอย่างนี้ไง แอะ โดนทีนี่แบบเกือบสองขีดเลยวะ มันจะระเบิดแล้วบึ้มเป็นโกโก้คัน โอเค ถามจริงโวจิวไม่มีพลังเลยเหรอขอบใจมากดันเต้
Thank you, Dante. Cat, you're still alive.
เธอยังมีชีวิตอยู่
Is there a way out of here? Yes, there's an emergency gate. I'll take you there.
Let's go.
No, not yet.
What?
There are terabytes of sensitive data here. We cannot let them get their hands on it.
อันนี้ผมแปลไม่ได้นะ
What does it matter?
They'll know everything about our plans. If they get their hands on that data,
เราอยู่ มิติเดียวกับตัวจิวเห รอ
everything that I've worked for will be for nothing. Cat,
แคท
arm self-destruct. I can't do it from Limbo.
สรุปชื่อแคทนะ
They're getting through.
The demons are breaking in.
มาอีกแล้ว
We don't have time for this. Then make time, Dante! Shit, Cat, do it now!
ทำอยู่นี่เลยเราต้องทำเวลา
This won't take long, Cat. I'll help you.
ฮะ
How long do you guys need? Not long. A couple of minutes. Okay, boot up the system.
เอาละ มา มีอะไรก็สู้มา ให้กูทำอะไรก็มา จะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็มา <laughs> อ๋อ ต้องเดินไปข้างหน้าก่อน Q D M L มึงก่อนเลย เยี่ยม มันดีอย่างเงี้ยครับ อาคิล่าเนี่ย มันค่อนข้าง skill หมู่มาก โอ้โห โดนเฉือนที่นี่ปิวเลย เร็ว ยิงไปเลยอ่ะ มันต้องตามด้วยนี่ครับ เป็นไง ทอร์นาโด ทอร์นาโด อีกรอบ อีกรอบ มาเลย มาเลย แค่นี้ไม่กลัวหรอกครับ เล็กตัว มา เฮ้ย เละ มีอีกไหม มี มันมากันเป็นบานเลยเนี่ย แอะ เอือ อีกแล้ว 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 ตรงนี้เลย แอะ โอ้โห skill แรงมาก <coughs> จะตายแล้ว โอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลยเนี่ย เกือบ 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 ตายอีกแล้ว ไม่ได้เล่นนานต้องขออภัยจริงๆครับ continue ไปเลย เอาไม่ได้ซื้อ L Star เนี่ย
How long do you guys need? Not long.
เดี๋ยวก่อน
A couple of minutes.
นี่เลย นี่ก็มีอะไรเนี่ย เลือดใช่ปะ เออว่ะ แล้วกูฟัน อยู่ไหนวะ Go off จัดไป2 อันกันเหนียว ผมไม่ได้เล่นนานเลย นานมาก มา มา บูแล้วไม่กลัวแล้ว เฮ้ย มันต้องชาร์จ ไม่มีทางโดนหรอกครับผม เอาไปกินเลยโดนอีกแล้วอ่านไงเมื่อกี้ยังบอกอยู่ไม่มีทางโดนหรอกครับผม เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดนี่เราจะได้ Devil Trigger มาแล้วนะเอ๊ะรอสีม่วงๆเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ย สู้ไปเรื่อยๆชิวๆ เกลียดเลื่อยมากเลย โดนครับผม มาไอ้ตรงนี้แหละ อ้าวตกได้ด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ อยู่ไหนอยู่ไหน ต้องคอยระวังไอ้นี่ โอ้นี่ เอาไปกินเลยอ่ะ มึงนี่อะไรตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้โหแป๊บเดียวเอง skill นี่แบบไม่ได้ดั่งใจเลย คานาโด ไอ้พวกนี้นี่แบบ มานี่เลย โอ้โห มันอันตรายมากนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหโดนแบบหลายๆต่อ โอ้โห อีกทีเดียวนี่ไม่น่ารอดแล้วเนี่ย มาจะทำอะไรก็ทำ มาเสร็จโจร ระเบิดแล้วบึ้ม โอเคครับผ่านอย่างชิวเฉียด ผมมากันบานเลยครับ เดี๋ยวก่อนผมอยู่ไม่ได้จริง โอ้โห ต้องตีจำนวนวงกว้าง นี่เลยครับ เยี่ยม มา <laughs> เละเละครับผม โอ้ได้กินอบด้วยเลือดเพิ่มขึ้นแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปืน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 แอะแอะ มา ยิงยิงยิ กดเมาส์รัวเลยกลัวเมาส์พัง
Hey, Dante!
เฮ้ยดันเต้ ไม่ให้ กูโหได้ปืนใหม่แล้ว
Might help. Great.
ทำไมไม่ให้กูตั้งแต่แรก โอเคมา โอ้โหโอ้โห ที่ขวาชูดรู้แล้ว โอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เอง
How are you guys doing? 2 more minutes, Dante. Virgil, I can keep the demons off your back for as long as you need, but I can't protect Kat from the feds.
ขอ 2 นาที โหมันก็กำลังหันเข้า มา
Step on it! Understood. 2 minutes.
กูต้องลงไปใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย อ้าวลงไปตาย ต้องไปไหนเนี่ย ทางนี้หรือ ทางนี้หรือ ที่ ปีนโอเอาไปก่อน แท็บเล็ตกับดัก ไม่ work จงถูกบทขยี้ ซะเถอะ เละ skill นี้ค่อนข้างจำเป็นมากครับ มา ปิวครับ เหมือนลูกซองปะ ไป อันนี้เราเป็นหมู่ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับผม ตรงนี้ โอ้โหไอ้พวก harpy นี่ เริ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น มา จะ harpy ก็ปี้มาเหอะมา เดี๋ยวก่อน ค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียว เฮ้ย นี่แหละ เยี่ยมไปเลยอ่ะ เยอะนะครับเนี่ย ยังมีหาตายยาก โทนาโด ก็ต้องเคลียร์ฮาร์ปี้ก่อน อยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ มีปัญหาเหรอมีปัญหา มีปัญหาเหรอ เอาไปกินเลย อีนี่นี่มานี่เลย มีปัญหาเหรอฮะ อุ้ยอะไรเนี่ยฮาปี้ เยอะเยอะเยอะ ใส่ร่วงครับทีเรียงตัวเลย อะไรวะ มานี่ดิมารวมๆกันนี่มา ยิงทีละตัวเลย อือ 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 มา ตายตาย กูเลยจะตาย ไอ้ข้างบนลงมา เหลือตัวไหนอีกมา เละครับผม โหก็จะจบ เดี๋ยวก่อนอัปเกรดได้อยู่ นี่ Revenant ครับชื่อปืน Charge Shot ดูดิ โอ้โห Firework เฮ้ยได้อยู่ Charge Shot อย่าเพิ่งเอาช็อตเลเวล2ก่อน
Let me guess, 2 minutes?
มา
It's all set to go. I just need a minute longer to grab what I can from the servers.
เยี่ยม ครับ
You're putting her in danger.
เดี๋ยวดูใหม่
It's okay, Dante.
เฮ้ย
This is important.
ไม่ติด ช็อตเลเวล2นี่รู้สึกจะเร็วขึ้นนะ โอ้โหนี่มาอีก
This doesn't look good.
โอ้ย โหมันอยู่ไม่ได้จริง แอะ เอาไปกิน มานี่เลย พอเดี๋ยวหมด เยี่ยมเรียบร้อยครับ
Come on, Virgil! It's done.
เร็วๆวะจิว
They're almost through.
เหมือนจะได้แล้วนะ
Let's go, Dante.
เลโก้เดนเต้
Wait.
เดี๋ยว
What? What about Kat?
แล้วแคทล่ะ
There's no way out in the real world.
No, we can't help her. Let's go.
เราไม่มีทางช่วยเธอได้ หรอก
You can't just leave her. Think, Dante.
เราจะทิ้งเธอเหรอ
We're in limbo. She's in the real world. This place is gonna blow any minute.
รู้สึกจะทะเลาะกันแล้วนะฮะ ใช้ระเบิดอะไรกันทีเดียว
There's nothing we can do. Let's go. Go ahead. I'll be right behind you. Dante! Give me a second.
ดันเต้
Okay, listen to me. We don't have much time. Get down on your knees.
โอ้โหรู้สึกจะดรา ม่า
Put your hands up. Do not Fight back.
I'm scared. What will they do to me?
ฉันกลัว
All you need to do is hold on for as long as you can. I will
เสียง เกมเบาจังวะ
come back for you.
บึ้มแล้วระเบิด อย่ายิง ไม่ fuck มันลุมกระทืบเคสมันลุมกระทืบแคท เจ็บมากครับ โอ้โห โหดมาก เครียดกันเลยทีเดียว เริ่มดราม่าระเบิด โอเค จะพาไปไหนกัน โอ้โห นี่มันที่ไหนเนี่ย กลับมาสู่โลกความจริง
Come on, Dante. This isn't over yet.
โอเค เหวอกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเคครับ ก็ดราม่ามาก จริง part นี้ ตายลบ ได้ rank Double X ก็ถือว่าโอเคนะ หรือเปล่าวะ ครับ ก็เดี๋ยวพบกัน part หน้าครับ กับ DMC Devil May Cry แล้วก็พบกันกับรายการ DTV Game Show ได้อีกเช่นเคย แล้วก็ไม่พลาดแน่นอนกับผม Mr. D นะฮะ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ